พี่โก้ผมไปกู้นะทางนั้นอ่ะ
ได้ได้ตรงต้นไม้ตรงเอ่อ เอ่อหนามแหลมๆอ่ะตรงต้นไม้เลยมีศพ
นอกบ้านนอกบ้าน มีตัวนอกบ้านฮัลโหล สองตัวเลย สามศพ
ทางไปตรงไหน
สามศพ เจอตัว ตาย
ไอ้กูไม่เห็นชื่อเพื่อนหรอวะ ไกลขนาดนี้
มันวิ่งอ้อมหินอยู่เนี่ย
ยิวชิบหายเลย
เห็น
ตาย
ไว้
ตายตายตาย
ตัวข้างนอกมีนผมหลบอยู่ข้างหลังด้านหลังบ้านน่ะไม่
ซีโฟที่ศพพี่นะ
ไม่มีมุมได้
ตายตายตัวข้างนอกตายตัวข้างนอกตายนอกตาย
ระเบิด
แทบกับมิ่งตัวระเบิดไกลวิ่งตามหลังมาตัวระเบิด
เจอตัว โอ้ยหน้าหน้าหน้าพี่หน้าพี่ตัวนึง
หน้าซอยระวังระวังบาเลตในบ้าน โอ้เซิร์ฟบัฟอ่ะ
ดึงดึงเหมือนกัน
ตามเข้ามาตรงนี้
โอ้ย ดันมาว่ะแม่งไม่ทันว่ะ เก็บปืนไม่ทันเลยพี่
วิ่งอยู่ข้างศพพี่ตอนนี้
เออสวยตาย อยู่กับผมตายตาย
ทิศเอ็ดเหรอ
ใช่พี่หลังพี่อ่ะ อุ้ยผมตายว่ะ
โอ้โห
ตายสอง
สวนมา
ตายสอง
โอเคสวยสวย
มีตรงพี่ต้องวิ่งไปทางพี่ต้องตัวหนึ่ง
พี่ไม่มีปืนเลย
พี่ปั๊มไงพี่
ผมยิงให้
ตายสองเลยใช่ไหมพี่พวกมัน
ตายสองตายสองเล้งหนึ่งเล้งหนึ่ง
สวยพี่สวย
พี่อยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่า
นี่ไงตรงผม เจอละ ตรงไหนแล้ววะ ตาย ตายสามครับ
สวย
เช็คแม็ก วิ่งมานอนข้างกูไอ้เหี้ย
นี่แล้วพี่
ยิงจากข้างนอกนะไม่ได้ยิงจากข้างใน
ซับ
เจอแล้ว
โอ้พี่กำลังถือเนื้อย่างวิ่ง
ชุดเต็มป่ะชุดเต็มป่ะ
ไปให้เลย
ใช่ชุด
ไม่เห็นมันมันยิงจากหลังพี่
ผมผม
ตายป่ะ
จะตายแล้ว
ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขวากำแพง
ไอตัวเหรอ
ไม่มีระเบิดแล้วอย่างเงี้ย
หน้าผมมีตัว ตายตาย
สวยสวย
เฮ้ยมีตัวนอกบ้านด้วย
พี่โดนพี่โดน
พี่โดนยิงเหรอ
ใช่ใช่ไม่รู้โดนด้านหลังหรือว่าโดน
มันยิงทะลุมาเปล่า
มีคนมาแฟด
ไม่เห็นนะต้นไม้มันบังพอดีเลย
นอกบ้าน ข้างหลัง เก่งเก่งเก่งตายยังข้างหลัง
ตายแล้วตายแล้ว
ตายตาย
สวยสวย
ขอเคมหน่อย
มามามาด่วนผม
มาแล้ววิ่งมาแล้วอีกตัวนึง จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ตายแล้วตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเค
กูเคมเด็ดว่ากูโดนยิงปั๊บเลยครับ
เออตั้งเก่ง
ไม่มีมีคนวิ่งวิ่งมาข้างหลัง
ตายไหมเฮ้ยสองตัวเห็นละ
ตายตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
ต้องต้องเคมดิ
เฮียเฮ้ยมันเห็นผม
ปืนแจมไอสัตว์เอ้ยหาปืนแจมไอ้เหี้ย
ทำไมเพราะว่ากูไม่อยากเล่นแล้วไอ้คนไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ถึง
หน้าหินตัวนึงมันเจอผมว่ะ เจอผมก่อน
เอ้ยปืนใครอ่ะ แต่กูไอ้เหี้ย
ไอ้แต่งเกงขาววะ ฝั่งนู้นน่าเป็นพวกกันหมดใช่ไหม
ใช่ใช่
สองตัวสองตัว สองตัวสองตัว มันวิ่งเก็บศพมันอยู่ ตัวบาเลตยังไม่ตายเลย
บาเลตมันอยู่ไหนวะอยู่แถว
แถวหินแถว
กำลังอ้อมไปเมื่อกี้มันมีอยู่สามตัวไงโดนเลย
แถวหินนั่นแหละที่เดิมเลยที่เอสอะไร
หลังหินหลังหินทีเด็ดใช่ มันไม่โผล่มาเนี่ย ยินวิ่งผ่านนะ แต่คาบินไม่มีตัวแล้วนะ ส่องดูอะไม่มีตัวขึ้นเลย
ออกมาเล่น
น่าจะออกมาเล่นข้างนอกหมด
ตาย ชุดเต็มตาย
หลังหินนั่นแหละแถวหินนั่นแหละ
เดี๋ยวละชุดส้มอยู่ไกล
เก็บของเก็บของตัวนึงละแป๊บนึง
ตายบ่อย
ตายตายตาย
มีอีกตัวนึงแล้วพี่
มีชุดส้มอีกตัวหนึ่ง
หลังต้นไม้อะ
เฮ้ยบาเลตทางขวา เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
มีเกาะนะ
ครับ
เออเอาเกาะเกาะ
ใช่ใช่วะ
ไม่ใช่นำนำ
นี่อ่ะพี่เกาะใหญ่ด้วยอยากได้ก็มาล้วงเข้าไป
เฮ้ยได้ไง หลังหิน เฮ้ยปืนแจม ปืนแจมปืนแจมสวย
ตายตาย
โอ้ย
อยู่ไปอยู่ข้างนอก
ใช่มันไม่อยู่ข้างนอก
เข้ามาเข้ามาถ้าเข้ามาได้เข้ามาผมล็อกอยู่ ตายหนึ่ง
ตายผมตายตายตายตัวตกผมมาตาย ยังไงมินเก็บได้ปะ
จะตาย
อุ้ยเจออะไรผมข้างบน
ผมตายผมตาย เอ้า เหี้ยอะไรวะ
อ้าวเหี้ยไม่เหยียบ
โฟสิโฟ
ไม่เหยียบระเบิดเหี้ย
สิโฟลงสิโฟลง
โอเค
วิ่งอยู่หลังมัน
แม่งขี่รถมาเหยียบระเบิดหน้าบ้านเราเหี้ยแล้วพี่ยืนอยู่ตรงนั้นพี่ออกไปยิงมันเมื่อกี้
สิโฟลงครับทาง E อ่ะกำแพงแตกแล้ว
สวย ออฟวายปิดก่อนวายเกี้ยววายเกี้ยว
อยู่ตัวบ้าน เฮ้ยวาร์ป
ที่หายปืนพี่ออกไว้ตรงรถหมดแล้ว
แตกแตกกำแพงแตก
โอเคโอเค
เฮ้ยมึงมาไม่ทันตั้งตัวเลยเว้ย
แบ็คแคทแน่เลย
ล็อกไว้
อยู่ใน
เข้ามายังวะ
เข้ามาแล้วอยู่ในบ้านเราละ
ฮะตรงไหน
ข้างบ้านเราเนี่ยหลังบ้านเราเนี่ย ฝั่งข้าวโพดเนี่ย
เข้ามาถึงบ้านยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ห้องไหนวะ
ยังยังไม่เข้าในสุดใช่ไหมพี่
ข้าวโพดนี่อ่ะข้าวโพดจะโหล
ไม่เห็นตัววะ
ได้ยินเสียงอยู่
แชปยืมปืนเล่นกันนะแชป
คอนเสิร์ตหน้าบ้าน
เกมไม่ได้
ซ่อมคาบินก็คือไปซ่อมแต่คาบินใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวสองตัว ว้าโดนยิงไอ้ซัด
ไม่มีคน คืออะไรอย่างชอบ
ที่ไหนวะ จบละ โกกวาละ
ยิงอะไรมึง
มาในบ้านพี่ก่อน
เจ็บเจ็บตายปะตายปะ
ตายตายยังไงกลับจะกลับหรือยังไงผมผมรอยิงแล้วเนี่ย
มันดูอะไรกันวะ
ระเบิดลงแตกหมดนะ
ถ้าไม่เล่นผมจะได้ไปเล่นกับที่อื่นบอกผม
ถ้าไม่เล่นผมจะได้ไปเล่นกับที่อื่นว่าไง
ส่วนที่มึงก็โดนก่อนกลับ
ขอขอ ขอขอคำตอบหน่อยเพื่อนได้ยินเปล่า
เอาเอามันยิงผม
ยิงเลยงั้นยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไหนวะ
โดนระเบิด
พี่ก็ตาย น่าจะมีตัวสไนอ่ะ
ตายหมดยัง
ตรงนู้นอีกตัวนึงไงไปยัง
นอกตัวนึงข้างนอกตัวนึงด้านซ้ายนั่นแหละนั่นแหละตรงแอบซ้อยแหละ
ใช่มีอีกตัวนึงไปแล้ว
เอาของมัน
หน้าเจ๊พุ่งข้างหน้าพุ่งเขียวข้างหน้า เห็นป่ะเห็นป่ะซ้ายหน่อยเออ เฮ้ย เฮ้ยหลังบ้านตัวนึงว่ะ
ตายตาย
สวยมีอีกมี
ไอ้ตัว
ตายแล้วนี่ตายแล้ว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 ตัวนี้ตายแล้ว
มีมีตัวนึงพี่
เนี่ยได้ปืนแล้ว
พี่มีพุ่มนึง
เออได้ปืนละ
พุ่มขวามือ ยาเขียวอ่อน
มีตัวใช่ไหม
ใช่ใช่
ทางไหนนะ
ออกมาช่วยหน่อยคนนึงผมเจ็บผมขาเจ็บ
ผมเจ็บเหมือนกัน
เออลองไว้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยปืนกระสุนหมด
เอาไปเลดเคลียร์เปล่า
อะไรกลัวเขามากลับบ้านไปนอน
เออไอ้เฮียไม่พูดเฉยไหนมันอยู่ไหนตายหมดยัง
มันยิงแล้วก่อนใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ผมยิงผมก่อน
ใช่
ผมยิงผมก่อน
นั่นพี่พุ่มข้างหน้าพี่อ่ะเขียวอ่อนนะเขียวอ่อน
เดี๋ยวเลยมันนอนอยู่
ตายปะผมโดนแฟดผมโดนแฟด มันก็โดนด้วยมั้ง
น่ายังอยู่อ่ะพี่
ตายยัง
ไม่รู้อ่ะผมโยนระเบิดไปตัวข้างบ้านมั้งที่โดนเนี่ยเนี่ยไอไอตัวชุดเต็ม เอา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 
ตายแล้วตายแล้ว
เป็น
เอ้ากูไม่
ข้างในเวลอะไรแล้วบอสไอ้ มีนเวลห้าใช่ปะ ดู fame point
วิ่งมาแล้ว
เหลือเท่าไหร่
วิ่งลงไปแล้ว
ตรงผมตรงผมโอ้ยตรงผมยิงผมแล้วยิงผมแล้วเดินเดิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินละ
ตายตาย
สวยสวย
สามแยกสามแยกสามแยกเฮ้ยข้างหลังตัวหนึ่ง กิริสูตรนี่ไอแอบซอยตรงนี้เลยตรงพี่เลยหน้าผม
ผมไม่มีปืน
หน้าพี่เลยโอ้โดดในบ้านยิงไอสัตว์เอ้ย สองตัวนะ
ตายเหรอ
ผมตาย มาละ ใครวิ่งหน้าผม
ใครวะ
โอ้โหสามตัวเลยมีตัวนึง มาถึงรถหมดแล้ว
ใช่ใช่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
รถน่าจะจอดแถวสะพานน่าจะปลอดภัยสุด
แบงค์รถละ สามตัวเลย มีของอยู่ในลังนี่หว่าใช่ปะ ลังในเนี่ย สองลังใช่ปะ
เอาปืนนะพี่
แดงเลย
เอาไปเลยที่ เอ็น อี ใช่ไหม
ตรงชื่อผมเลยตรงชื่อผมเลย ไปที่ละ
ตายปะตายปะ
ตาย
พี่ตายด้วยไอ้เหี้ยโว้ยเอ้ย แปลกเอ้ยแรงกัน เฮ้ยหลังผม จุดส้มหลังผมกายกายข้างหลังทางพี่ โอ้ยเหี้ย อย่ายิงไม่ ยิงกูตาย
ไอ้กบแล้วดันพร้อมกันปะ
ไอ้เหี้ยกินลี่สูตรมันเอาตัวชุดส้มวิ่งล่อนะข้างหน้า เอ้ยหน้าเราไปยิง
ตอนนี้ ซี โฟ แม่งเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าวางใกล้ๆไอ้วางคาบินใกล้ๆกำแพงคาบินก็หาย
มันเห็นพี่ตรงไหน
ตอนนี้ไม่
บนหินเหรอ
บนหินไม่ไม่ไม่หินขวาหิน สองก้อน
ตายปะวะ
ตายคู่ปะ
ไม่รู้ผมยิงมันโดนไม่รู้มันตายปะ
ผมอยู่ฝั่งมินอะ
ทางผมทางผมเออมันออกมาแล้วเนี่ยแสดงว่ามันเห็นแล้วจริงๆด้วยเห็นไหม
ไม่มีของรับแล้วเขาจะเสกของให้เราอีกเหรอ ไม่มีของไม่มีเฟรมแล้วอ่ะ
ที่เราไม่อยู่ด้วย
อ๋อต้องไปไอ้นู่นเลยพี่ ไปเอาจาก เอ สี่ อ่ะ
นี่ในรถปืนก็มีหลังก็บอกพี่เกียจไปเอาแล้ว